โอ้ยปวดแม่มึง ไปไม่ได้เลย ก็เดินไปเลย อันนี้เหรอ ไม่ได้ เหนื่อย เหนื่อยจะนั่ง live ไม่รู้อะไร ยังงงอยู่ หันกลับก็ไม่ได้ หมายความว่ายังไงนี่ หมายความว่ายังไงนี่ Welcome to chat remember โอ้ย เมื่อกี้ยังข้องใจอยู่ จะข้องใจ live สดอยู่ เมื่อกี้ฝนตก ข้องใจ จริงๆ ฝนฝนหยุดตกแล้ว กลับมาไล่ต่อ กลับมาไลฟ์สดต่ออีกยังข้องใจกับกับเอ่อ กับเครื่องบินอยู่ ยังข้องใจอยู่ กลับมาไลฟ์สดต่อ เมื่อกี้จะหัน หันเครื่องบิน ก็ไม่ได้เดี๋ยวลองอันนี้สัก สักสิบห้านาที ดู ลูกชายก็ไม่อยู่ด้วยทำก็ไม่เป็น เมื่อกี้ทำไมทำได้ตอนนี้ทำไม มันติดขัดอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะลองดูสักสิบห้านาทีดูว่ามันจะเป็นยังไง น่าเบื่อ เวลาว่างเราจะมานั่ง live สดฝนก็มา ตก พรุ่งนี้จะกลับแล้ว วันนี้ว่าจะมานั่ง live สด อยู่ที่ห้อง ที่ไหนได้ ฝนก็ตกฟ้าก็ร้อง เมื่อกี้ทำยังไม่ครบชั่วโมงเลย ยิ่งทำให้งงอยู่ คนทำไม่เป็นก็งง เอาแล้วจะเริ่มนับใหม่แล้วนี่คันที่สอง นี่เครื่องที่สอง ทำไม่ ได้เลย งงกับการ live สด งงจริงๆเลย เอ้ย ยิ่งอยู่คนเดียวอยู่ ตัวช่วยไม่มี ตัวช่วยไม่มาด้วย ลองลองดูสักสักตั้งหนึ่ง จะเป็นยังไงจะใช่ไหม ไอ้เราก็ไม่รู้เรื่อง ค่อยจะรู้เรื่องรู้ราว เอ๊ะนี่เราไม่มี speaker นี่เนาะ เราไม่ได้ใส่ speaker หายใจไม่ออก ปวดหัว ปวดหัว นอนอย่างนี้ จับมันอยู่อย่างไม่ต้องไปกระดุกกระดิกมันพูดนก ไม่ต้องไปกระดุกกระดิกมันหรอก บางครั้งเปิดดูอุ้ยรถทำไมติดจังเลยดู รถติดน่าดูเลย สิงคโปร์แอร์ไลน์เพิ่งจะได้เจอ เพิ่งมา สิงคโปร์แอร์ไลน์มาแล้ว อุ้ยรถติดจังเลยดู อือหือ รถติดขนาดนี้เลยเหรอนี่ ฝนเพิ่งหยุดตก นิกกี้จินเด็ดเลย Yes I want to learn. I, I want to learn but nobody here. ดูรถติดมาตั้งแต่สะพานนู้น รถติดเยอะจริงๆ ติด มาถึงนี้ ดู โอ้โห โอ้โห ดู ติดเป็นแถวเลย จะเคลื่อนไปไหวไหมนี่ นี่ละเบื่อกรุงเทพตอนตอนรถติดนี่แหละจะไปไหนมาไหนเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกคนกรุงเทพเขาทำได้เขาอยู่ได้เขาชินแล้ว คนกรุงเทพชินกับรถติด จะไปดูมึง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 จะ เป็นยังไง นู่นรถอยู่ถึงอยู่บนสะพานนะ อยู่บนสะพานนู่น เป็นแถวเลย นี่สายการบินอะไร อันนี้ไทยอินเตอร์ สายสายการ การบินไทย อืม เพิ่งเห็นรถติด รถติดมากเลย เออ วันนี้อากาศไม่อำนวย อากาศ อากาศไม่อำนวยเลยวันนี้ ถ่ายรถติดให้ดูจ้า รถติดกรุงเทพ ติดแน่นขนาดเลยไม่ขยับ อุ้ย ฟ้า ฟ้าแลบอีกแล้ว ก็ยิ่งกลัวอยู่ อ้าว นกตัวนี้ นกตัวนี้สงสัยมันสร้างรังไว้ตรงนี้เหรอนี่ เอาอีกแล้ว ฝนจะตกฟ้าจะร้องอีกแล้ว ไม่ได้ละ เดี๋ยว live สักสิบห้านาทีก็หยุดละ เพราะว่า กลัวฝน กลัวฟ้า เมื่อกี้ฟ้า ฟ้าแลบ ไม่ประมาทดีกว่า อืม ที่ไหนเนาะรถชน น่ารถติดน่าดูเลยเนาะ ถ่ายรถติดให้ดู เครื่องบินมาอีกแล้ว อันนี้จะเป็นสกู๊ป เครื่องบินสกู๊ป เครื่อง เครื่องบินพาณิชย์ของสิงคโปร์ ส่งพวกแอร์ แอร์เมล ไม่น่าอยู่หรอกกรุงเทพรถติดอย่างนี้ ไม่ขยักเขยื้อนเลยบนสะพานเนาะ บนสะพานไม่ขยักเขยื้อนเลย ถ่ายสักสิบห้านาทีก็ไปแล้ว ไม่เสียเวลา เอ้า มันมีนกอะไรอยู่ตรงนี้ โอ้ มีนกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นน่ะ มันสร้างรังไว้ตรงนี้เหรอเนี่ย เดี๋ยวดูดู ขันอยู่ตรงนี้ โอ้เนี่ยมันมีรังของมันอยู่ตรงนี้ อุ้ย ทำไมเขาไม่ทำความสะอาดเนาะ เขาไม่กลัว ถ้ามันร้อนๆนี่เกิดไฟม่งไฟไหม้เขาไม่กลัวเหรอเนี่ย ดูรังหญ้าแห้งเต็มเลย ก็จะถ่ายสดเลยเนาะมาดู เหนื่อย จับมืออย่างนี้นะจับ live สดอย่างเงี้ย ช่างมัน ดูว่าตรงนี้จะไปได้ไหมรถจะเคลื่อนจะกระเยื่อนไปได้ไหม <laughs> ใส่ให้ดู live สด <laughs> อันนี้ อันนี้เขา โอ้ย สงสารเด้ พวกที่นั่งอยู่ในรถนะ มาอีกแล้วหนึ่ง หยุดก่อน อากาศไม่ดี อากาศไม่อำนวย ทั้ง ทั้งฟ้าร้อง ทั้งฟ้าแลบ มันน่ากลัว ดูรถ ดูรถติด ดูรถติดกัน ดู ดูรถ ดูรถติด หมดแล้วเหรอ?